ครับวันนี้วันแม่ นานแล้วไม่ได้จับกีตาร์ วันแม่นะครับ ตอนอยู่ ป สี่ ป ห้า ผมเคยเขียนเรียงความ เรื่องแม่ ผมเคยใช้คำนี้กับ กับเรียงความของผมบอกว่า เพื่อนๆ ที่ยังมีแม่อยู่นะ ให้ ดูแลแม่รักแม่ เพราะเวลาที่ไม่มีท่านแล้วอะ เราจะเสียใจเวลาเราไม่ได้ทำอะไร แม่ผมเสียตั้งแต่ผมอายุประมาณ เก้าขวบสิบขวบ น้องๆของผม ห่างเงิน สองปีสี่ปี ก็ เศร้าโศกเสียใจ ผมมีพ่อให้ เป็นผู้นะเป็นผู้ที่เลี้ยงดูแทนแม่ แต่ในใจ ก็ยัง รักแม่นะฝากเพลงนี้ให้กับ ทุกคนนะครับ ที่ ยังมีแม่อยู่ ดูแล รักษา ไม่มีใครรักคุณเท่าแม่คุณหรอก กี่วันคืนจะผ่านไปกี่ฤดู จะผ่านมา แม่ก็ยัง เฝ้าคอยให้ลูกกลับ นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่เป็นคนดี มีค่า ของสังคม แม่ถนอม เลี้ยงลูกหลังรักเกินรักยิ่งสิ่งใด ไม่มีใคร ทำลายให้ลูกเจ็บ แม่เฝ้ามองดูอยู่ข้างเสมอถ้ามีเวลา กลับมาหา แม่บ้างสินะลูกจ๋า แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจนะลูกจ๋า แวะเวียนหา แม่บ้างสิ แม่อยู่เหงาเหงาโดดเดี่ยวเดียวได้เฝ้าคอย คิดหวังว่า ลูกจะมา แต่ไม่มี